สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะ จาดีจะมาเสนอการทำราสเบอร์รี่ Sorbet ค่ะ เป็นไอศครีมแบบง่ายๆที่ดีต่อสุขภาพ แล้วก็ไม่ได้ใส่ไข่ไม่ได้ใส่เนยนม แล้วก็เราจะมาดูกันว่าส่วนผสมจะมีอะไรบ้าง ค่ะ ก็ส่วนผสมของราสเบอร์รี่ Sorbet นะคะ ก็จะมีเป็นกลุ่มแรกก่อนเป็นพวกทำตัวไอศครีม แล้วก็มีกลุ่มที่ 2 ที่เป็นน้ำซอส ตัวไอศครีมเนี่ยก็จะมีเริ่มด้วยเป็นตัวนี้เป็นราสเบอร์รี่เป็น frozen เป็นแช่แข็งนะคะแล้วก็มีน้ำเปล่า มีน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำตาลจะใช้เป็นน้ำตาลทรายอะไรยังไงก็ได้ แล้วแต่เลยว่าชอบน้ำตาลอะไร แต่นี้จะดีใช้เป็นน้ำตาลทรายธรรมดา แล้วก็มีมะนาวค่ะ แล้วก็มีผิวเลมอนเพื่อทำให้มีกลิ่นที่ดีขึ้น ส่วนด้านนี้เป็นน้ำซอส ก็จะมีเป็นราสเบอร์รี่แช่แข็งเหมือนกัน มีน้ำตาลทรายใช้แค่นิดเดียวพอนะคะ เพราะมันจะหวานที่ส่วนนี้แล้ว แล้วก็น้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเข้าดูกันว่าส่วนผสมอะไรทำกันยังไงค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มที่ตัวไอศครีมกันก่อนเลยนะคะ เป็นตัว Sorbet ค่ะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะมีเตรียมหม้อไว้เป็นหม้อด้ามจับนะคะ จะได้จับถนัดมือ แล้วก็เราใส่ตัวน้ำเปล่าลงไปก่อนเลยค่ะ ตอนนี้จาดียังไม่ได้เปิดไฟนะคะ เพราะฉะนั้นจับได้ไม่อันตราย แล้วก็ ตัวนี้ค่ะจะเป็นน้ำตาล น้ำตาลธรรมดาเลย ใส่ทุกอย่างลงไปก่อนพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดไฟกัน แล้วก็อันนี้เป็นราสเบอร์รี่ค่ะ เป็นแช่แข็ง ติดอยู่นิดนึงเสียดายจังเลย โอเค แล้วเรามาเปิดไฟแล้วก็กวนกวนกวนจนมันเดือดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกรองแล้วเรากลับมาดูกัน เดี๋ยวจะเปิดไฟก่อนเนาะ ตอนนี้ตัว Sorbet มัน เดือดแล้วค่ะ เราจะเอามากรองใส่ในนี้การปิดไฟก่อนเนาะ แล้วก็ขอคนๆนิดนึงระวังไหม้นะคะ ดูดีๆเลยนะ หม้อร้อน โอเค คราวนี้เราก็ มาเทใส่ที่กรองค่ะ นี่จะได้น้ำสีแดงที่เป็นน้ำของราสเบอร์รี่จริงๆเลย ไม่ได้ใส่สีไม่ต้องใส่กลิ่นกันเลยทีเดียว โอเค เรียบร้อยแล้ว มา แล้วต่อไปเราก็ขอบี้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 หนักออกมาก่อน นี่ น้ำของราสเบอร์รี่ ตัวของราสเบอร์รี่ตรงนี้ค่ะ มันจะหมดแล้ว ไม่เหลืออะไรแล้ว สีก็ไม่เหลือ รสชาติอะไรไปหมดแล้ว เดี๋ยวตัวนี้เราต้องทิ้งกัน ฟึบ มา ฟึบ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เราจะบีบมะนาวลงไป มะนาวเนี่ยค่ะ ให้บีบตอนสุดท้ายนะคะ อย่าเอาลงไปกวนในนั้น เพราะว่ามะนาวเนี่ย ถ้าไปโดนความร้อนขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวมันจะขม แล้วก็ไอศกรีมของเราจะกลายเป็นไอศกรีมรสขมค่ะ โอเค ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากนะ ใส่เยอะๆได้เลย แต่ว่า ไม่ไหวอะ แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ โอเค 3 ลูก ที่จริงถ้าอยากจะประหยัดเวลาหรืออะไรบีบแล้วกรองไว้ก่อนก็ได้นะคะ แต่จาดีใช้บีบเอาอย่างนี้ดีกว่า จะได้เห็นกันสดๆเลย แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้น้ำมะนาวลงไปแล้ว เห็นฟองฟูๆไหมคะ อันนี้คือเสร็จแล้วเนาะ แล้วก็มาคนๆรอบสุดท้ายนิดนึงค่ะ ให้มันเข้ากัน ก่อนจะเข้าตู้เย็นขอเพิ่มอันนี้นิดนึงค่ะ เพื่อกลิ่นที่หอมขึ้น แต่อย่าเอาไปต้มนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวสีมันหมดค่ะ เดี๋ยวกลายเป็นผลไม้สุกซะก่อน เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวนี้ขูดเอาแค่ผิวด้านหน้าค่ะ อย่าเข้าไปลึกๆข้างในเดี๋ยวมันจะขมเหมือนเดิม แค่เอาเป็นกลิ่นของเลมอนก็พอ โอเค ติดอยู่อีกนิดนึงค่ะ ขอขูดหน่อยเนาะ ฟึบ แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ย คนให้เข้ากัน พักทิ้งไว้จนเย็นแล้วค่อยเอาเข้าช่องฟรีซนะคะ เพราะว่าถ้าแม่พักทิ้งไว้จนเย็นเนี่ย ตู้เย็นจะเสีย เดี๋ยวตู้เย็นมันจะเสียง่าย ห้ามปิดฝานะคะ วางทิ้งเอาไว้อย่างนี้เลยจนกว่าจะเย็น แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสกันว่ายังไง ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็มาเริ่มทำซอสกันนะคะ เป็นซอสราสเบอร์รี่ค่ะก่อนอื่นก็ใส่น้ำเปล่าค่ะ ลงไปนิดนึง น้ำเปล่า น้ำตาลค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็ใส่ราสเบอร์รี่แช่แข็งลงไป แล้วก็เปิดเตาทิ้งเอาไว้ให้เดือดเหมือนเดิมค่ะ เอาออกมากรอง ก็จะขอเปิดเตาก่อนเนาะ โอเค คราวนี้ก็เดี๋ยวพักรอให้มันเดือดก่อนนะคะ แล้วก็มาดูกันกลับมาดูกันว่าเดือดแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง ตอนนี้ก็เดือดแล้วนะคะ น้ำซอสของเรา เดี๋ยวคราวนี้เราจะกรอง แล้วก็เทกลับลงหม้อ แล้วก็กวนจนเป็นน้ำซอสอีกทีหนึ่ง อุ๊ปส์ นี่ เดือดแล้วค่ะ ว้าวว้าว ว้าวไว้ นี่ค่ะ เป็นน้ำสีแดงๆเลย ตัวราสเบอร์รี่นี่เก็บเอาไว้อีกนิดนึงก็ได้นะคะ เผื่อใส่เนื้อไอศครีมได้ จะได้มีเป็น ปึ๊บปึ๊บ เป็นเนื้อค่ะ ก็ จะดีเทกลับลงหม้อเลยเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็กวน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 ตลอดเลยนะคะ ระวังไหม้ รีไฟอ่อนๆเลยค่ะ เพราะว่าซอสมันจะน้อยนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่าซอสมันจะเหนียวข้นเป็นยังไง ตอนนี้เป็นอย่างนี้นี่ติ้งค่ะ โอเคค่ะ ไอติมของเราออกมาหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาตกแต่งจานกัน แล้วแต่สไตล์เลยนะคะ ใครจะแต่งแบบไหนก็ได้ จะดีใช้น้ำซอส แล้วก็สตรอเบอรี่ที่จะดีมีอยู่นี่ ก็แต่งลงไปเลย แล้วแต่สไตล์เลยค่ะ เยอะไปไหมเอ่ย นี่ แล้วก็เราใส่เลมอนด้วย แล้วก็จะมีนิดนึงเป็นเลมอน แล้วก็สุดท้ายค่ะ เลมอนที่เราขูดลงไป dust นิดนึงด้วย icing เนาะ แล้วก็เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว เป็น Sorbet สไตล์ของจาดีค่ะ สำหรับอัตราส่วนของไอติม Sorbet อันนี้นะคะ ติดตามชมได้ที่ foodtravel.tv ค่ะ ควงตะหลิวกินทั่วไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ